มื้อนี้เฮายังอยู่กับอ่า บริษัทท่องเที่ยวซากุระเนาะที่อุปถัมภ์การเดินทางในครั้งนี้เนาะอยากได้รถงามๆอยากได้รถอ่าดีๆมาเที่ยวเมืองหลวงอย่าลืมติดต่อได้เนาะที่เบอร์โทรอ่าศูนย์ สอง ศูนย์ สอง สอง สาม หก แปด พันเนาะโอเคเฮาจะพาไปเที่ยวหลวงพระบางกันเลย นี่ลูกอันนี้เพิ่นว่าเป็นเป็นเจ้าหญิงลาวเนาะยังอยู่ในเฮือนหลังนี้เด้ เห็นบ่เฮือนหลังใหญ่ๆนะยังอยู่นี่แหละเพิ่นว่านะเจ้าหญิงองค์สุดท้ายของลูกเจ้าชีวิตเอ่อหลวงพระบางเนาะนี่ สบายดีพี่น้อง ตอนนี้เฮากำลังเห็นพระธาตุบ่ลูก ตอนนี้เฮาสิพาทุกท่านขี่รถส้ม อ่าถนนสีสว่างวงเนาะถึงเป็นถนนที่งามที่สุดในหลวงพระบางเนาะ เดี๋ยว ภาพบรรยากาศจะเป็นจังไดเนาะ อันนี้แม่นบรรยากาศยามเช้าบรรยากาศสดๆเลยเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศสดๆเลย อ่า อยู่นี่จะเป็นสามแยกวัดวิสุนเนาะ สายมือจะเป็นวัดวิสุนราชเนาะซึ่งมีพระธาตุเอ่อแตงโมเนาะ สมัยตะกี้อาจจะเป็นพระธาตุดอกบัวให้เบิ่งได้ลูก โอเค เห็นบ่ ลูกก็เบิ่งกันนะ นี่แม่นพระธาตุแตงโมหรือว่าพระธาตุดอกบัวเนาะมีวัดวิสุนแล้วก็วัดอาหามติดกันเลยเนาะส่วนอยู่เทิงจะเป็นพระธาตุจอมศรีเนาะเป็นพระธาตุจอมศรีเป็นวัดจอมศรีสมัยตะกี้เพิ่นบอกว่าเอ่อเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมของ อ่าบรรดาฤาษีเนาะอยู่เทิงภูนี่เพราะว่าบรรยากาศอยู่เทิงภูมันจะเงียบสงบเนาะแต่ว่าปัจจุบันนี้จะกลายเป็นจุดชมวิวเนาะ กลายเป็นจุดชมวิวกลายเป็นจุดเช็คอินของเมืองหลวงพระบางเนาะขึ้นไปเทิงก็จะเห็นทิวทัศน์ ที่สวยสดงดงามของเมืองหลวงพระบางเนาะ อันนี้ก็จะเป็น เส้นทางลองเนาะพี่น้องเนาะเส้นทางลองขึ้นเนาะอ่าแคมคานเนาะบรรยากาศ โคตรคักเลย บรรยากาศโคตรคักแล้วเฮาสิพาทุกท่าน อ่าเลาะไปจนสุดเนาะแล้วก็ไปขึ้นอยู่สามแยกมรดกเนาะ นี่คือการปรับปรุงใหม่เนาะเป็นการปรับปรุงภูมิทัศน์ใหม่ของเมืองหลวงพระบางเนาะเหตุให้เมืองหลวงพระบางนี้กลายเป็นเมืองท่องเที่ยวอันดับหนึ่งของประเทศลาวกลายเป็นจุดมุ่งหมายปลายทางที่สำคัญเลยเนาะ นี่ก็ทางขึ้นนะนะพระธาตุจอมศรีเนาะทางขึ้นไปอันนี้เนาะ แล้วก็ขาเลี้ยวซ้ายขึ้นบนนี้ก็จะเป็นอ่าหัวภูขี้ม้าเพิ่นห้องเนาะ อันนี้ก็จะเป็นบอลเพิ่นแข่งเรือพี่น้อง ยามนั้นก็จะได้ๆกำลังจะก่ออันนะ หัวไม้ไผ่อยู่ตรงนี้แหละพี่น้อง อ่า แล้วเราจะพาทานเรียบเลยเนาะ เราจะพาทานเลียบแคมคานก่อนเนาะ เป็นบรรยากาศที่สดเลยพี่น้อง สวยสดงดงามหลาย การปรับปรุงภูมิทัศน์ครั้งนี้ถือว่าอ่าเป็นการปรับปรุงที่ยกระดับเนาะยกระดับความอำนวยความสะดวกบ่ว่าจะเป็นการเอ่อทิวทิวทัศน์เนาะบ่อนจอดรถจอดล่างเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งสองฝากทางเลยพี่น้องสะอาดงามตาดี บอกอ่าลงต่อไปก็จะเป็นบอลพามไส้เนาะพี่น้องเนาะจะเป็นอ่าพามไส้ก็คือเป็นเอ่อจุดเบิ่งการแข่งเรือที่สำคัญของหลวงพระบางเนาะเดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายขึ้นบอลสามแยกมรดกเนาะนี่ก็คืออาหารอาหารพามไส้เนาะเราจะเลี้ยวซ้ายขึ้นตรงนี้โอเค อันนี้คือถนนยังเป็นถนนสักกรินเนาะขึ้นตัวนี้เนาะแต่ไปตอนหน้าจะเป็นถนนสีสว่างวงเนาะพี่น้องเนาะเป็นถนนที่สวยสดงดงามหลายลูกอย่าให้มันถืออันเคาน์เตอร์รถอันนี้อันน่ะงดงามหลายพี่น้องเบิ่งซองฝากทางถ่ายรูปเห็นวัดลูกเห็นวัดเนาะอ่าแล้วก็มีดอกจำปาโอ้ยบรรยากาศแบบนี้หาใช้บ่ได้พี่น้องเอ้ยวัดนี้ก็สวยสดงดงามมีแต่วัดข้างทางวัดติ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 ดกันเลยเนาะมีนักท่องเที่ยวเอิ้นได้ว่าคึกคืนเนาะปัจจุบันนี้เป็นวันที่ยี่สิบเจ็ดเนาะยี่สิบเจ็ดเดือนกุมภาพันธ์ปีสองพันอ่าปีสองพันยี่สิบสองแต่ว่าบรรยากาศเมืองหลวงพระบางนี้คึกคืนหลายเนาะนี่ก็จะเป็นวัดแสนเนาะพี่น้องเนาะวัดแสนขวามือของท่านก็จะเป็นวัดแสนในโลกนี้นี่วัดแสนนี่วัดแสนสุขารามเนาะเออถ่ายดีๆนะแม่ลูกอย่าเสียมันเอียงนี่นี่ก็จะเป็นวัดแสนเนาะพี่น้องเนาะถนนเส้นนี้จะเป็นไฮไลท์ของหลวงพระบางเนาะถ้าว่าท่านใดมาหลวงพระบางบ่มาถนนสายนี่ก็คือว่าพลาดไปเนาะเพราะว่าการขี่รถจะขี่รถถีบหรือว่าย่างเนาะสุดยอดเลยพี่น้องเนาะอ่าต่อไปเบื้องหนึ่งก็จะเป็นอาหารอาหารตำหนักลาวเนาะพี่น้องเนาะซึ่งเป็นอ่าตำหนักของเจ้าชีวิตสมัยตะกี้เนาะเดลูกให้เบิ่งเนี่ยนี่ตำหนักลาวนี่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 อาหารนี่ตำหนักลาวเป็นอาหารอาหารเจ้าชีวิตเนาะอันนี้ได้เป็นอาณาวิลาสันติเนาะที่ว่าถือไฟใหม่มาเมื่อกี้เนี่ยเนาะตัวนี้ก็จะเป็นอ่าโรงเรียนเนาะเป็นหมวดโรงเรียนประถมอ่าศึกษาหลวงพระบางเป็นโรงเรียนแห่งทำอิฐของหลวงพระบางเลยพี่น้องอ่าโรงเรียนนี่เนาะ อ่าต่อไปก็จะเป็นตัวนี้จะเป็นสมัยตะกี้เพิ่นว่าเป็นบอนห้องเมียนสร้างเนาะแต่ซุมื้อนี้กลายเป็นโรงเรียนอ่าโรงเรียนอนุบาลเลี้ยงเด็กอนุบาลเนาะแต่สมัยตะกี้เพิ่นว่าเป็นโรงเลี้ยงสร้างของเจ้าชีวิตเนาะ อ่าคือบ่อนนี้เนาะสี่ ลูกอันนี้เพิ่นว่าเป็นเป็นเจ้าหญิงลาวเนาะยังอยู่ในเฮือนหลังนี้เด้ เห็นบ่เฮือนหลังใหญ่ๆนะยังอยู่นี่แหละเพิ่นว่านะเจ้าหญิงองค์สุดท้ายของลูกเจ้าชีวิตหลวงพระบางเนาะนี่ไฮไลท์มาแล้วไฮไลท์มาแล้วอันนี้คือถนนสีสว่างวงเนาะถนน ไฮไลท์ที่สำคัญเนาะเป็นย่านท่องเที่ยวอันดับหนึ่งของแขวงหลวงพระบางเนาะกลางค่ำกลางคืนมาลูก เออ กลางค่ำกลางคืนมานี่ป๊าดโธ่เป็นเท่านั้นเองเห็นบอกทางหน้าเขาจะถ่ายรูปนะโอ้ โอ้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 เป็นอันน่ะไฮไลท์สำคัญเลยไฮไลท์สำคัญเลยกลางคืนก็จะมีการตั้งเอ่อเป็นบูธตลาดขายเครื่องเนาะ ตัวนี้เป็นสมัยตะกี้บางคนก็สิฮ้องบ้านเจ๊กเนาะเพราะว่าสมัยตะกี้เป็นย่านการค้าของคนจีนเนาะก่อนการอ่าปลดปล่อยเนาะ อ่าข้าพเจ้าก็เคยเฮ็ดเวียกอยู่บนนี้เนาะ อ่ามาหลวงพระบางอ่ะบนนี้เนาะของการเก่าเนาะ นี่ก็เป็นย่าน ทองคำเลยแหละเนาะอันนี้ก็จะเป็นเขตพระราชวังเลยพี่น้องขวามือของท่านเนาะขวามือของท่านคือหอพระบางเนาะเป็นเขตพระราชวังเนาะนี่ขวามือเห็นบ่ลูกไทยเบิ่งนะเออและซ้ายมือก็จะเป็นทางขึ้นพระธาตุภูสี ซ้ายมือก็จะเป็นทางขึ้นพระธาตุภูสีเนาะ ส่วน อ่า ขวามือ พระราชวังเนาะพระราชวังหลวงพระบางเนาะตอนนี้คนกำลังเต็ม แล้วเฮาสิบ่ได้จอดเนาะคิด ขี่รถไทยเนาะ เราจะขี่รถไทยหูไปเรื่อยๆเนาะ การสัญจรมื้อนี้รู้สึกว่าอ่า คึกคืนเนาะคึกคืนมีส่วนหลายจะเป็นนักท่องเที่ยวลาวเนาะพี่น้องเนาะนักท่องเที่ยวลาวแต่ว่าเฮ็ดทัวร์ต่างประเทศคือข้าพเจ้าก็ยังบ่มีวิวแววเทื่อเนาะยังโอกาสยังไกลเนาะอันนี้จะเป็นวัดใหม่ไชยารามเนาะ วัดใหม่เนาะซึ่งเป็นวัดที่สร้างโดยเอ่อพระเจ้าวังหลังเออพระเจ้า อ่าวังหน้าเนาะ เป็นวัดที่สร้างโดยพระเจ้าวังหน้าเนาะ ขวามือเอ่อซ้ายมือก็จะเป็นอ่าหอสมุดเนาะหอสมุดแขวงหลวงพระบางเนาะหอสมุด แขวงหลวงพระบางข้าพเจ้าก็เคยเฮ็ดเวียกร่วมกับหอสมุดแขวงหลวงพระบางโดยการเอาปึ้ม ไปบริจาคอยู่พู้นเขตทางฮงซาพุ่นแหละสมัยเฮ็ดเวียกกับต่างประเทศสมัยตะกี้เนาะ อันนี้เฮาก็ ฮอดตลาด ตลาดเขาฮ้องว่า ตลาดแลงเนาะตลาดแลงหลวงพระบางเนาะ ตะกี้เพิ่นฮ้องว่าตลาดม่งเนาะจะขายเครื่องชนเผ่าแต่ว่าปัจจุบันเพิ่นดัดเปลี่ยนมาเป็นอ่าร้านอาหารอ่าแบบ outdoor เนาะโอ้เมื่อคืนนี่มาเมื่อคืนนี่บรรยากาศคนหลายหลายเมื่อคืนนี่ นี่ก็เป็นบรรยากาศเนาะ ส่วน เดี๋ยวเฮาสิเลี้ยว ซ้ายเนาะสิพาทานไป เอ่อเบิ่งกัน สถานที่หนึ่งเนาะ อ่ะขวามือก็จะเป็นสมัยตะกี้เป็นโรงแรมภูซีเนาะสมัยตะกี้เป็นโรงแรมภูซีนี่นี่เพิ่นเปลี่ยนเป็นอาวานี่เลยเนาะพี่น้องเนาะเป็นโรงแรมหรูอีกโรงแรมหนึ่งของหลวงพระบางเนาะ ลูกค้าดีๆแม่นลูก อันน่ะขวามือก็จะเป็นโรงเรียนปราสาทเนาะโรงเรียนปราสาทธิปไตยเนาะ อย่างนี้ก็จะเป็นต่อไปจะเป็นตลาดตลาดดาราเนาะตลาดดารา และที่สำคัญมื้อนี้พี่น้องข้าพเจ้าจะพาท่านไปเบิ่งเอ่อจะพาท่านขี่ผ่าน โรงแรมที่เคยเป็นโรงหมอเนาะสมัยตะกี้เป็นสมัยฝรั่งเศสปกครองโรงแรมอมันตากานี่จะเป็นโรงหมอเนาะ จะเป็นโรงหมอ แต่ว่าซุมื้อนี้เพิ่นเปลี่ยนเป็นโรงแรมพี่น้องนี่ลูก นี่ตัวนี้ นี่แหละพี่น้องโรงแรมสมัยตะกี้เมื่อ ห้าปีก่อนเคยเป็นโรงแรมที่แพงที่สุดในหลวงพระบางเนาะ อมันตากาเนี่ยแต่ว่าซุมื้อนี้อาจจะเป็นโรสวูดมาแทนเนาะแต่สมัยซุมื้อนี้โรงหมอนี่ เคยเป็นโรงแรมที่แพงอันดับหนึ่งของหลวงพระบางเลยพี่น้องก็ประมาณพันยูโรต่อคืนเนาะบ่ธรรมดาได้พี่น้องเนาะอันนี้เป็นสี่แยกของงัวเนาะ สี่แยกของงัวแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นข่ายตะแลงเนาะเดี๋ยว อันนี้เป็น สี่แยกของงัว สมัยตะกี้เพิ่นว่าซุ่มส้นเวียดบูฮานก็จะพวกเวียดที่ว่าใหญ่มาสมัยฝรั่งเศสปกครองเนาะ มาเป็นอันน่ะผู้ก่อสร้างเฮือนซ่านให้กับฝรั่งเศสสมัยนั้นเนาะก็จะอยู่แถวๆนี้เนาะ อันนั้นก็จะเป็นข่ายตะแลงเนาะสมัยตะกี้เพิ่นว่ากับจุดที่ว่าเป็นประตูเมืองเลยเด้ข่ายตะแลงนี่นะ อันสิมาทางเวียงจันทน์นี่ต้องได้ผ่านข่ายตะแลงนี้ก่อนเนาะถึงเขามาได้นะ ตัวนี้เคยเป็นกำแพงเนาะจะเป็นกำแพงเดี๋ยวข้าพเจ้าจะพาขี่รถเบิ่งว่ามันเป็นเคยเป็นกำแพงเก่าของหลวงพระบางเนาะแต่ว่าปัจจุบันนี้เพิ่นเปลี่ยนมาเป็น อ่าบ้านเฮือนไปหมดแล้วเนาะแต่ว่าอยู่นี่คือเขตกำแพงเก่าเนาะนี่แหละนี่นี่ เออนี่เป็นเขตเขตเป็นกำแพงชั้นกำแพงของหลวงพระบางแท้ๆแหละสมัยตะกี้นะตรงนี้นะ การอ่าบรรยายสำหรับถนนสีสว่างวงศ์ก็สิจบเท่านี้เนาะพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะสำหรับมื้อนี้ อ่าแฮปปี้ สบายดีเด้อลูก
สบายดี
อ่า